สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานยกยิงนะครับ ชุดนี้ก็มีประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กระบอกนะครับ ก็โทรลูกโทรแจ้งลูกค้าไปบางส่วนแล้วนะครับ น่าจะจัดส่งให้วันนี้ทั้งหมดนะครับ ก็มีทั้งโอนทั้งปลายทางนะครับ แล้วแต่ลูกค้าสะดวก ต้องการแบบไหน ก็แจ้งกับผมได้นะครับ จะโอนหรือปลายทางนะครับ ราคาตัวนี้ ถ้าเป็นยกยิงท้ายประดู่อยู่ที่ สองพันหกร้อย นะครับ ถ้าเป็นไม้กระพี้เขาควายตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สามพัน นะครับ รางทำสีอโนไดซ์เพิ่ม สองร้อย บาทนะครับ ราคานี้จะมีค่าส่ง หนึ่งร้อย บาทนะครับ ถ้าเก็บปลายทางเพิ่มอีก หนึ่งร้อย นะครับ ความยาวของชุดรางก็เลือกได้นะครับ มีตั้งแต่ หนึ่งเมตร เมตรสิบ เมตรยี่ เมตรสามนะครับ ราคาจะเท่ากันนะครับ ชุดรางก็จะมีอยู่ตอนนี้มีอยู่ห้าแบบนะครับ กลมตัน เหลี่ยมตัน สเปคขอบกระจก รางปืนศูนย์ แล้วก็รางสเปคเหลี่ยมตันนะครับ ความยาวของปีกก็เลือกได้นะครับ มีตั้งแต่ สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ นะครับ ต้องการความยาวเท่าไหร่ก็แจ้งมาได้นะครับ นี่นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นปีกโรลเลอร์นะครับ ราคานี้นะครับ นี่นะครับ มีอุปกรณ์พร้อมยิงตามรูปนะครับ แล้วก็ลูกดอกให้อีกสามลูกนะครับ ให้ดูตัวนี้ ตัวนี้ลูกค้าเอาปีก สามสิบห้า เซนนะครับ เป็นรางสเปคเหลี่ยมตันนะครับ เป็นรางตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มีอุปกรณ์พร้อมยิงตามรูปเลย ตัวนี้เป็นไม้บ้านเก่านะครับ ทำสีด้าน แล้วก็จะแถมลูกดอกให้อีกสามลูกนะครับ ปีกโรลเลอร์ล้อฝังลูกปืนนะครับ ตัวนี้ เป็นงานสั่งทำนะครับ ต้องการเท่าไหร่ก็แจ้งมาได้ นี่ก็เป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ ดำๆนะครับ มีไม้สักอยู่หนึ่งกระบอกนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า นะครับ id line แอท เก้า สอง เก้า ดับเบิลยู จี อาร์ อาร์ เอ็ม นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ เพจก็จะเป็นปืนยิงปลาเวียงโกไสช่างวิษณุนะครับ มีน้องเป็นแอดมินดูแลอยู่นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ เป็นงานสั่งจองนะครับ ยกยิงประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ การสั่งจองไม่มีมัดจำ การสั่งจองแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรไว้ ผมจัดลงคิวให้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็เตรียมแพ็คนะครับ น่าจัดส่งให้วันนี้ทั้งหมดนะครับสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ยกยิงขายประดู่ราคา สองพันหกร้อย ยกยิงกับไม้สักนะครับราคา สองพันหกร้อย นะครับ ถ้าเป็นไม้กระพี้เขาควายจะอยู่ที่ สามพัน นะครับ รางทำสีเพิ่มสองร้อยจะมีค่าส่งหนึ่งร้อยบาท ถ้าเก็บปลายทางเพิ่มอีกหนึ่งร้อยนะครับ เป็นไกเซฟนกนะครับ นี่นะครับเป็นแบบฝังรางนะครับ แบบนี้ safe ปลด safe จะกดลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ชื่อลูกค้านะครับ เดี๋ยวก็เตรียมจัดส่งให้นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้เป็นงานสั่งจองครับต้องการแบบไหน รางแบบไหนนะครับเลือกได้นะครับความยาวเลือกได้ปีกเลือกได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับสวัสดีครับ